บังความสวยหมดเฉียบครับเอาละครับก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงดาวพลูโตดาวอังคารกันทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Hotel อีกครั้งหนึ่งนะฮะคือทุกคนสังเกตไหมครับว่าผมมายืนอยู่หน้าตู้ขนาดนี้แล้วมันคือกิจกรรมอะไรฮะทุกคนครับแน่นอนครับมันคือกิจกรรมของกระเป๋านั่นเองนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะทุกคนครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมของแก๊งเข้ามาแล้วนะครับเป็นการเปิดกระเป๋านั่นเองนะครับทุกคนครับก็รายละเอียดก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนครับโอเคเรามาดูข้อความกันบ้างว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนี่ไงฮะโอกาสสุดท้ายครับเนื่องจากอีเวนต์ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะจบลงเราอยากมอบโอกาสที่ดีที่สุดในการเก็บไอเทมทั้งหมดของคุณที่คุณต้องการนะฮะมีเวลาจำกัดถึง 15 นาฬิกาของวันที่ 30 เมษายนโบนัสพิเศษเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้ไอเทมทั้งหมดที่ยังขาดไปมีโบนัสตามนี้นะครับทำภารกิจได้อีก1หมุนและคูปองกระเป๋านะครับเพิ่ม2เท่าของหมุนนะทุกคนครับแล้วก็มีของหายแล้วนะครับมีแผลที่คางแว่นตาทรงตาแมวถุงเท้าอุ้งเท้านะฮะทุกคนครับก็ของก็จะออกวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ 15 นาฬิกานะครับก็คือวันสุดท้ายของฤดูกาลนั่นเองแต่นี่ Season Pass นะครับก็เหลือเวลาอีก 1 วันกับอีก 23 ชั่วโมงนะครับถ้าเปิดตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วครับทุกคนครับเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะครับทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวของใน Season Pass ด้วยนะกันครับเป็นบัตรผ่านสีทองนั่นเองนะของแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีหน้าตายังไงแล้วก็แบบแต่งออกมาเป็นแนวไหนได้บ้างนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูของในกระเป๋ากันเลยดีกว่านะฮะโอเคตอนนี้ผมมีกระเป๋าอยู่ 149 กระเป๋านะครับทุกคนครับตอนนี้ของที่ผมได้ก็มีประมาณนี้นะฮะที่ผมยังขาดอยู่ก็น่าจะมีแผลที่คางนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกถุงเท้าอุ้งเท้านะฮะทุกคนครับแล้วก็แว่นตาทรงตาแมวนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาเปิดเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะฮะอีเวนต์กระเป๋าเนาะเปิดถึง200 point นะทุกคนครับเราน่าจะถึงนะโอเคเรามาดู10แรกกันฮะ มากล่องทองมา สวยคือผมไม่รีบนะรอบนี้ผมไม่รีบนะบอกเลยว่าผมไม่รีบ นะ ไม่ต้องรีบมาก็ได้ฮะเพราะว่ารอบนี้เราเปิดหมุนแบบเล่นๆไปให้ไม่ใช่รอบนี้เราเปิดแบบกระเป๋าเล่นๆไปเลยนะฮะ มาแบบชิวๆนะฮะรอบนี้ มา สวย รอยเพชรนะทุกคนครับ มาหน่อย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  เอาว่ะแว่นตามาแล้วฮะทุกคนครับ มา ดูทรงเพชรผมแบบหมดแน่ๆครับทุกคนครับ มาว่ะ ถุงเท้ามาแล้วฮะทุกคนครับ ถุงเท้าเรามาแล้วฮะ มา ยาวๆไปฮะจังหวะนี้ มา เฮ้ยสี่ดาวไม่มาจริงดิ เฮ้ย นายชักจะเกินไปแล้วนะ เราว่านายเกินไปกับเราแล้วนะ มา เฮ้ยทุกคนเพชรหมดโอ้โห ไม่เป็นไรฮะมา เดี๋ยวเรามาเปิดครั้งละหนึ่งกันดีกว่านะฮะ มาหรือเปล่าฮะ เฮ้ย เฮ้ย เกินนะ เฮ้ย คือเปิดครั้งละ1มา เปิดครั้งละ4ไม่มานะทุกคนครับ เฮ้ย ถือว่า เสียไม่เยอะนะฮะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับ เราก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้ทั้ง3ชิ้นเลยนะที่เรายังไม่ได้นะครับ ก็มีแผลที่คลางนะฮะ แล้วก็มี นี่ฮะถุงเท้าอุ้งเท้านะฮะทุกคนครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้นะฮะนี่ไงฮะแว่นตาทรงแมวนะฮะที่เรายังไม่ได้นั่นเองนะฮะโอเคต่อไปนะฮะ Season Pass นะครับที่ผมบอกว่าผมจะมาให้ดูของแต่ละชิ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูแค่บัตรผ่านสีทองเนาะเพราะว่าส่วนข้างบนเนี่ยนะครับทุกคนก็น่าจะมีกันแล้วนะครับโอเคนะครับมีบวกบาเลนต้นอ่อนนะครับโอเคเป็นส่วนของ2ดาวนะครับโอเค นี่ฮะหมวกก็จะมีประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยครับหมวกก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอะไรอีกนะ กรอบโปรไฟล์วันแดดออกนะครับนี่ครับกรอบโปรไฟล์ก็จะมีประมาณนี้กรอบโปรไฟล์นี่ครับกรอบโปรไฟล์นะฮะของฤดูใบไม้ผลินะฮะมีตาแล้วก็มีเสื้อนะฮะโอเคมีตามีเสื้อนะครับตาก็จะเป็นตาตัวนี้ครับเป็นเข็มกลัดนั่นเองนะครับนี่ครับเอาไว้ปิดเลเวลเราได้ด้วยนะฮะนี่ครับเก๋ๆเลยนะครับเสื้อก็จะมีประมาณนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรน่ารักเลยฮะทุกคนครับ บอกเลยว่าน่ารักมากเลยฮะเฮ้ย แบบดูดีอยู่นะทุกคนครับทั้งหมวกทั้งแบบเสื้อเลยอะ น่ารักมากโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรถเข็นกันไหนๆรถเข็นก็จะไปแล้วเนาะอีกเวลาแค่1วันเนาะ2วันเรามาดูว่ามีอะไรเข้ามาอีก นะฮะ มีตัวนี้นะครับธนูฮาราจูกุ นะฮะ มีตัวนี้นะฮะมันเป็นธนูตรงไหนวะทุกคนมันเป็นเหมือนโบเลยอะทุกคน นะ โอเค เรามาดูหน้ากันบ้าง หน้ามีอะไรอ๋อหน้ามีตัวแมสตัวนี้นะมีแมส โอเคผมซื้อเลยดีกว่า ซื้อ โอ้โหเงินไม่พอสวย โอเคซื้อเสร็จแล้วสี โอเค สีผมสีอะไรเราซื้อแล้วนะฮะส่วนพื้นหลังเราข้ามไปก่อนนะฮะ โอเคครับทุกคนครับของรถเข็นกระโปรงกระเป๋านะฮะแล้วก็ Season Pass ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเทศกาลนี้นะฮะเอาเป็นว่าเราไปเจอกันเทศกาลต่อไปกันเลยดีกว่านะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ฮะ